สวัสดีครับ ผมนิก NKinJapan ครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเปิดการ์ดกันดีกว่านะครับ ซึ่งการ์ดในวันนี้ครับจะเป็นการ์ด WS นะครับของ Disney นะครับร้อยปี หรือว่าชื่อการ์ดว่า Years of Wonder นั่นเองครับ ต้องบอกว่าเป็นการ์ดที่ขายดีมากๆนะครับ เพราะว่าผมตามหาตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้นะครับ บอกเลยว่าหายากมากๆครับ ไปแต่ละร้านก็คือหมดหมดเลยนะครับ แล้วผมก็ไปเจอแค่ร้านร้านเดียวเท่านั้นครับ ซึ่งเขาจำกัดนะครับว่าให้ซื้อได้แค่คนละ แปด แพ็คเท่านั้นครับ เอาความจริงวันนี้ผมอยากจะเปิดทั้งหมดหนึ่งบล็อกสิบหก แพ็คนะครับ เพราะว่าจะได้การ์ด พี อาร์ ด้วยครับ แต่ว่ามันหาซื้อไม่ได้จริงๆนะครับ ก็เลยซื้อมาได้แค่ แปด แพ็คแค่นี้ครับ หนึ่งแพ็คนะครับจะอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ เยนครับ แล้วก็จะมีการ์ดทั้งหมด เก้า ใบครับ เดี๋ยวเราลองมาดูข้อมูลการ์ดกันก่อนดีกว่าครับนะครับ การ์ดก็จะมีทั้งหมดตามนี้เลยครับ อันแรกครับเป็น Origin Rare นะครับ ซึ่งมีแค่แบบเดียวครับ แล้วบอกเลยว่าการ์ดใบนี้ขายแพงมากๆนะครับ ขายอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ล้านเยนครับตอนนี้ครับ อยากจะได้มากๆเลยนะครับ ต่อมาครับเป็น Super Special ครับ มีทั้งหมด สิบ ใบครับ อันนี้ก็ขายได้แพงเหมือนกันครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เยน จนถึงประมาณ แปดถึงเก้าหมื่น เยนครับ แล้วก็ต่อไปครับเป็น Special ครับ มี ยี่สิบสาม แบบครับ หนึ่งร้อย Rare มี สิบสอง แบบครับ Super Rare มี ห้าสิบสี่ แบบครับ Double Rare ครับ มี สิบ แบบครับ Rare มี ยี่สิบสี่ แบบครับ Uncommon มีทั้งหมด ยี่สิบหก แบบครับ Common ยี่สิบแปด แบบครับ Climax Rare นะครับ มี ห้า แบบ แล้วก็ Climax Common มีทั้งหมด เจ็ด แบบครับ แล้วนี่ก็คือประเภทการ์ดทั้งหมดที่เราสามารถที่จะสุ่มได้นะครับ วันนี้ครับ แปด แพ็คถึงจะออกยากก็จริง แต่ขอให้ได้ โอ อาร์ หรือไม่ก็ เอส เอส พี แล้วกันนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แพ็คแรกกันดีกว่านะครับ ในนี้ก็อาจจะมีการ์ดที่ผมไม่รู้จักเหมือนกันนะครับ ถ้าใครรู้จักตัวละครไหนก็ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมด้านล่างได้เลยครับ ไปกันดีกว่าครับ แพ็คแรกครับ อันแรกนะครับ อันนี้ก็เป็นการ์ด common ธรรมดานะครับ มาอันแรกก็ไม่รู้จักแล้วครับ กัปตันมาเวลครับ ใบที่สองครับ เป็นฟลินครับ เป็นนีโม่ครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งดัมเมเชียนครับ โอ้ แล้วนี่เป็นการ์ด Double Rare นะครับ น่าจะมาจาก Star Wars หรือเปล่าครับ มันเขียนชื่อว่า Mandalorian ครับ ถ้าใครรู้จักก็ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ มู่หลานครับ อันนี้น่าจะเป็นแบมบี้นะครับ ต่อมาครับเป็นการ์ด rare ครับของชิปกับเดลครับ แล้วก็ใบสุดท้ายครับเป็นของ Lilo and Stitch ครับ จบไปแล้วครับซองแรกเร็วมากๆเลยนะครับ ยังไม่มีการ์ดดีๆออกมาเลยครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นซองที่สองกันต่อดีกว่าครับ มาครับซองที่สองครับชึบ โอ้ใบแรกมาครับเป็น Pinocchio การ์ด common ธรรมดาครับ ต่อมาครับเป็นซิมบ้าครับ เป็นการ์ด common เหมือนกันครับ โอลาฟครับ การ์ด common ครับ เป็นเออร์ซูล่านะครับ อันนี้ก็เป็น common เหมือนกันครับ โอ้ อันนี้เป็น double rare นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดเดซี่แล้วก็มินนี่เมาส์นะครับ ไม่รู้ขายได้แพงหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยไปเช็คราคาทีหลังแล้วกันนะครับ แต่มันเป็นแค่ double rare น่าจะไม่แพงมากครับ ต่อมาครับ เป็นการ์ดของอะไรครับเนี่ย มันเขียนว่า Duchess แล้วก็โทมัสโอมารีนะครับ ไม่รู้จักเหมือนกันครับ ต่อมานะครับเป็นการ์ดของเมริดาครับ แล้วก็อันนี้เป็นการ์ด rare นะครับของกูฟี่ครับ อันสุดท้ายเป็นการ์ดของซินเดอเรลล่าตอนกำลังแปลงร่างครับ ทุกคนชอบตัวละครดิสนีย์ตัวไหนก็ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมด้านล่างได้เลยนะครับ จบไปแล้วครับแพ็คที่สองไปดูแพ็คที่สามกันดีกว่าครับ มาลุ้นกันครับ ชึบ เอาอันนี้ได้เป็นแล้วนะครับ เป็นนีโม่ครับ เป็นฟลินต์ครับ ทำไมการ์ดคล้ายๆกับแพ็คเมื่อกี้เลยครับ อ่า ได้เป็นอันนาครับ อันนี้เป็นการ์ด common ธรรมดาครับ ต่อไปอันนี้คืออะไรครับเนี่ย มันเขียนว่า Mouseketeer ครับ มาจากการ์ตูนเรื่องอะไรครับ มีใครรู้ไหมครับ ลองพิมพ์บอกผมหน่อยนะครับ ต่อมาครับ เป็นร้อยหนึ่งดัมเมเชียนครับ การ์ดซ้ำเยอะทีเดียวครับ ดัมโบ้ครับ ต่อมานะครับ เป็นซินเดอเรลล่าหรือเปล่าครับ อ่า ใช่จริงๆนะครับ ซินเดอเรลล่าครับ แล้วก็ได้การ์ด rare ครับ เป็นของอลิสครับ ใบต่อมาครับ การ์ดใบสุดท้ายครับ เป็น Lion King ครับ จบไปแล้วแพ็คที่สามครับ มาลุ้นแพ็คที่สี่ต่อกันดีกว่านะครับ จริงๆอยากซื้อยกกล่องนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยมันก็ได้การ์ด super rare การันตีมาสามใบนะครับ อย่างนี้มีสิทธิ์ที่จะไม่ได้อะไรเลยเหมือนกันครับ โอเคครับ แพ็คที่สี่ครับ ชึบ มาจากเรื่อง Little Mermaid นะครับ เป็นเซบาสเตียนแล้วก็ฟาวด้าครับ อันนี้เป็นเรื่อง Lady Trump นะครับ โอ้ ต่อมาครับ เป็น Tinkerbell ครับ อันนี้ไม่รู้จักครับ มีมารีครับ เพโรริโอส แล้วก็โทรุสนะครับ เคยเห็นแค่มารีตัวเดียวนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่ามาจากเรื่องอะไรครับ โอ้ ได้ super rare ใบแรกมาแล้วครับ เป็นการ์ดของเออร์ซูล่าครับ ดูดีทีเดียวครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะได้ super rare มาเหมือนกันนะครับเนี่ย การ์ดก็จะมีความวิงวิงครับ เดี๋ยวค่อยไปเช็คราคาทีหลังแล้วกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าขายได้ราคาแพงหรือเปล่าแต่ดูดีทีเดียวครับ แล้วก็โอเคนะครับ เปิดมาแค่ครึ่งทางครับ สี่ซอง แต่ได้การ์ดใบนี้มาก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ สวยทีเดียวครับ แล้วนี่ก็คือการ์ดเออร์ซูล่าแบบ super rare ครับ ต่อมาครับเป็นการ์ดปีเตอร์แพนครับ หนึ่งร้อยหนึ่ง ดัมเมเชียนครับ โอ้ อันนี้เป็นการ์ด rare นะครับของลูคครับ ไม่แน่ใจว่ามาจากเรื่องอะไรอาจจะมาจากเรื่อง Star Wars หรือเปล่าครับ นี่ครับ มันมีสะท้อนแสงด้วยนะครับ โอเค แล้วก็ใบสุดท้ายครับ อันนี้ก็ไม่รู้จักอีกแล้วครับ มันโดโรเรียนครับ ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามาจากเรื่องอะไรนะครับ ใครรู้ก็ช่วยพิมพ์บอกผมในคอมเมนต์หน่อยนะครับ ต่อมาครับซองที่ห้าครับ ได้ super rare มาใบหนึ่งก็โอเคนะครับ ค่อนข้างอุ่นใจว่าอย่างน้อยก็ไม่ได้เกลือมากสักเท่าไหร่ครับ มาต่อครับ แพ็คที่ห้าครับ ชึบ ใบแรกครับเป็นกัปตันฮุกครับ โอ้ ใบที่สองเป็นวูดดี้ครับ ใบที่สามเป็น Daisy Duck นะครับ Dancing ครับ น่ารักดีนะครับ ใบที่สี่ครับเป็นเออร์ซูล่าครับ อันนี้น่าจะซ้ำแล้วครับ ใบที่ห้าครับ เป็นโมอานาแล้วก็เมาอีนะครับ ใบที่หกครับ เป็นจินนี่ครับ ใบที่เจ็ดอ่าอันนี้มาจากซูโทเปียนะครับ ใบที่แปดครับ อันนี้เป็นการ์ด rare นะครับ จากเรื่อง Lilo and Stitch ครับ มีประกายวิบวับด้วยครับ แล้วก็ใบสุดท้ายครับ มาจากเรื่องซูโทเปียครับ จบไปแล้วห้าแพ็คครับ ต่อมาครับซองที่หกครับ มาลุ้นกันต่อครับ ยังเหลืออีกสามแพ็คอย่าเพิ่งหมดหวังครับ อาจจะได้การ์ดที่ดีกว่านี้ก็ได้ครับ มาครับ ใบแรกครับ ได้ซ้ำแล้วครับ เป็น Dancing Daisy Duck ครับ ใบที่สองครับ โอ้ อันนี้มาจากเรื่องเจ้าหญิงกบนะครับ เป็นเทียนาครับ ใบที่สามครับ ซิมบ้านี้ก็น่าจะได้ไปแล้วนะครับ ใบที่สี่เป็นเทียนาอีกแล้วครับ ใบที่ห้าอันนี้ก็ได้ไปแล้วนะครับ เป็น double rare เหมือนกันครับ อันนี้ก็ได้ไปแล้วนะครับ เป็นโมนากับเมาอีครับ ต่อมาครับ เป็นเจ้าหญิงจัสมินกำลังขี่พรมอยู่เลยครับ โอ้ อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย เป็น เป็นการ์ด rare นะครับ ของมินนี่เมาส์ครับ เป็นภาพวาดมินนี่เมาส์สมัยก่อนนะครับ น่ารักดีเหมือนกันครับ แล้วก็ใบสุดท้ายครับ อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย เป็นการ์ด ซี อาร์ นะครับ แบบรวมละครครับ ไม่น่าจะเป็นการ์ดที่แพงนะครับ แต่ว่าสวยดีครับ ก็มีตัวละครหลากหลายนะครับ ก็จะมี Lilo and Stitch นะครับ มีเซบาสเตียนจาก Little Mermaid ครับ อันนี้ก็จะเป็นมิลาเบลนะครับ จาก Encanto ครับ มิกกี้เมาส์ครับ Tinker Bell นะครับ แล้วก็มีออโรราครับ จากเจ้าหญิงนิทรา แล้วก็วูดดี้ครับ จาก Toy Story ครับ สวยเหมือนกันนะครับ การ์ดร้อยปีใบนี้ครับ ไปลุ้นซองต่อไปกันดีกว่าครับ ซองที่เจ็ดครับ ชึบ โอ้ทำไมการ์ดซ้ำเยอะจังเลยครับเนี่ย เป็นเทียน่านะครับ แล้วก็ซิมบ้าครับ อันนี้ได้เป็นอนาคินจากเรื่อง Star Wars นะครับ ได้เป็นสติทครับ โอ้ มาแล้วครับกับราพันเซลครับ ต่อมาเป็นมินิเมาส์ครับ เป็นพิกเลตนะครับจากหมีพูครับ โอ้เบแม็กซ์ครับ อันนี้เป็นการ์ด rare นะครับ เป็นฮีโร่แล้วก็เบแม็กซ์นะครับ แล้วก็ใบสุดท้ายเป็นการ์ดพิกซ่านะครับ มาจากเรื่อง Monster Incorporated ครับ เหลืออีกซองเดียวไปลุ้นกันดีกว่าครับ ซองที่แปดซองสุดท้ายแล้วครับ อยากจะเปิดเพิ่มนะครับ ถ้าเกิดหาซื้อได้เพิ่มก็เดี๋ยวเอามาเปิดรีวิวให้ทุกคนดูก็แล้วกันนะครับ มาครับ มาลุ้นกันพร้อมๆกันครับ ซองสุดท้ายครับ ชึบ ใบแรกครับเป็นกัปตันฮุกครับ ฟินอีกแล้วครับ ฟินมาเยอะมากนะครับ จากราพันเซลครับ อันนาอันนี้ก็ได้ไปแล้วนะครับ ต่อมาครับเป็นเพเนโลปี้นะครับ แล้วก็ลาฟจาก Wreck-It Ralph นะครับ โอ้ อะไรครับเนี่ย เป็นการ์ด หนึ่งร้อย rare นะครับ ของซินเดอเรลล่าครับ ไม่แน่ใจว่าขายได้เท่าไหร่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอยู่ในระดับการ์ดสูงๆเลยครับ นี่นะครับ หนึ่งร้อย rare ครับ โอเคครับ ซื้อมา แปด แพ็คได้ super rare หนึ่งอัน หนึ่งร้อย rare หนึ่งอันก็ยังโอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นใบต่อไปกันดีกว่าครับ โอ้ เป็นการ์ดร้อยปีของดิสนีย์ครับ สวยเหมือนกันครับ น่าจะเป็นการ์ดธรรมดาแต่ว่าสวยดีครับ ต่อมาครับเป็นแบมบี้ครับ อันนี้เป็น rare นะครับของ Iron Man หรือเปล่าครับ แล้วก็ใบสุดท้ายครับเป็นการ์ดของเอลซ่านะครับจาก Frozen ครับกำลังร้อง Let It Go เลยครับ แล้วนี่ก็คือการ์ดใบสุดท้ายจากทั้งหมด แปด แพ็คครับ จบไปแล้วนะครับกับการเปิดการ์ดทั้งหมด แปด แพ็คที่ผมซื้อมาในวันนี้ครับ เป็นไงกันบ้างครับ แล้วการ์ดที่ผมได้มาดีๆนะครับ ก็มี สอง ใบครับ อันแรกก็เป็นการ์ด Special Rare ของ Ursula นะครับ แล้วก็อันที่ สอง เป็น หนึ่งร้อย Rare ครับ ซึ่งมาจากเรื่อง Cinderella ครับ เปิดมา แปด แพ็คแล้วได้ สอง การ์ดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เพราะปกติแล้วการ์ดแบบนี้อาจจะต้องซื้อทั้งกล่องเพื่อได้มาครับ ก็ยังถือว่าจับมาได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดหลังจากนี้มีขายการ์ดแบบนี้อีกนะครับ ผมก็อาจจะไปซื้อแล้วก็มาเปิดเพิ่มนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ดูผมรีวิวการ์ดแบบนี้ครับ จับฉลากแปลอนิเมะหรือว่ารีวิวฟิกเกอร์เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะลงคลิปแบบนี้ให้ดูอีกเรื่อยๆเลยครับ คอยติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย